เรื่องย่อเภตรานฤมิต เภตรานฤมิตเรื่องมหัศจรรย์ที่เธอไม่คาดคิดว่าจะมีโอกาสได้ยินได้ฟังในชีวิตนี้และมันได้เกิดขึ้นแล้วกับชีวิตของเธอหากว่ามนต์เภตรานฤมิตคือมนต์เรียกคู่และเธอคือเนื้อคู่ของคุณหลวงราชมนตรีแห่งเกาะแก้วรัตนโกสินทร์แห่งนี้จนนำพาให้เธอย้อนเวลากลับมาพบกับเขาเหตุใดความรักระหว่างคนเป็นเนื้อคู่ถึงได้มีอุปสรรคมากมายถึงเพียงนี้หนอเภตรานฤมิตเรื่องราวของข้าแผ่นดินผู้จงรักและศรัทธาในขุนหลวงแห่งแผ่นดินแก้วรัตนโกสินทร์อันนี้เป็นเรื่องย่อนะครับผมของเรื่องเภตรานฤมิตนะเดี๋ยวสรุปนิดนึงแล้วกันผมว่ามันอ่านแล้วก็ฟังงงนะด้วยความที่มันเป็นนวนิยายนะครับอ่าเภตรานฤมิตเนี่ยเป็นมนต์นะครับผมเป็นมนต์ที่ใช้เรียกคู่ที่เป็นเนื้อคู่นั่นเองนะครับด้วยความที่ตัวนางเอกเนี่ยเขาเหมือนเขาจะใช้มนต์นี้แล้วเขาได้เจอกับพระเอกนะครับโดยการย้อนอดีตกลับไปนะครับถึงอ่าคุณหลวงราชมนตรีที่เป็นพระเอกนะไปยังแบบเกาะแก้วรัตนโกสินทร์นะครับผมที่แบบกลับไปยังยุคของกรุงกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะครับแต่ว่าพอกลับไปพบกันเนี่ยแต่ว่ามันมีอุปสรรคมากมายเลยนะครับกับความรักครั้งนี้นะอันนี้เป็นเรื่องราวย่อๆนะครับผมแต่ว่าเราไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็มีเรื่องราวข้างๆล่างนะครับผมได้ต่อเอาไว้ว่าเรื่องเภตรานฤมิตเนี่ยเป็นนิยายที่ดูตรงคำใบ้สุดดูตรงคำใบ้ก็คือหมายถึงตรงคำกับที่เขาใบ้ไว้ข้างบนนะครับที่แบบว่าขวัญจะได้เล่นละครย้อนยุคของค่ายพี่เจี๊ยบเนี่ยและค่ายพี่เจี๊ยบเคยมีข่าวว่าเรื่องนี้วางตัวไว้เป็นชอนกับพิมพ์ด้วยนะครับก่อนที่จะเอาชอนกับพิมพ์เนี่ยไปลงในละครเรื่องลูกไม้ลายสนธยานะครับเคยมีแผนว่าจะทำซื้อลิขสิทธิ์นิยายเรื่องนี้เอาไว้นะครับและวันก่อนค่ายก็ได้ดำเนินการดำเนินละครเรื่องใหม่อยู่ด้วยคิดว่ามีความเป็นไปได้แท้จริงว่าจะเป็นเรื่องนี้ก็รอช่องประกาศอีกทีหนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะก็ประมาณนี้ที่แบบว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนจะวางเรื่องนี้ไว้นะครับผมให้กับขวัญที่ซื้อแบบซื้อลิขสิทธิ์มาแต่ว่าไปทำเรื่องอ่าเรื่องลูกไม้ลายสนธยาซะก่อนที่วางตัวชอนกับพิมพ์ไว้เหมือนตอนแรกก็วางชอนกับพิมพ์ไว้ในเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่ว่าเอาชอนกับพิมพ์เนี่ยไปลงลูกไม้ลายสนธยานะครับส่วนเรื่องเภตรานฤมิตเนี่ยค่ายพี่เจี๊ยบเนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยจะมีละครที่ตัวเองเล่นอยู่เรื่องสาบเสน่หาที่เล่นกับพี่นุ่นวรนุชนั่นเองนะครับส่วนเรื่องเภตรานฤมิตนี่ก็ติดตามกันต่อไปแต่ต้องบอกว่าพี่ขวัญนี่ขวัญอุสามณีเนี่ยไม่สามารถเล่นได้ละมั้งเพราะว่าหมดสัญญาไปแล้วนะครับคือตัวเองเนี่ยไม่น่าจะเล่นได้แล้วคงต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าใครจะมาเล่นเป็นคุณหลวงแล้วก็ใครจะมาเล่นเป็นตัวนางเอกนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยพล็อตเรื่องก็คล้ายๆลูกไม้ลายสนธยานั่นแหละที่นางเอกอยู่ในเมืองปัจจุบันแล้วย้อนอดีตไปพบกับพระเอกในแบบต่างภพนะแต่อันนี้เหมือนจะเหมือนพล็อตของทวิภพมากกว่าที่ย้อนกลับไปยังอดีตที่แบบว่าสมัยเหมือนแบบเรื่องเรื่องอ่าบุพเพสันนิวาสนะที่นางเอกอยู่ในอดีตแต่อันนั้นคือไม่ได้ย้อนเวลาอันนั้นคือแบบตายแล้วแบบมาเกิดใหม่ในร่างของคนนี้ใช่ไหมแต่นี้เป็นพล็อตเหมือนทวิภพเลยที่แบบว่าเออเหมือนผ่านกระจกอะแต่เนี้ยคือย้อนเวลาด้วยมนต์คาถาเภตรานฤมิตนั่นเองนะครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปแต่คลิปนี้ไม่ได้พูดถึงหนังบู๊อะไรนะแต่ก็เอาข่าวมาอัปเดตกันเล่นๆเฉยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้าเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยแล้วเจอกันใหม่ครับไปแล้ว
เธอข้างเดีย ขอให้เธอรู้ ว่ารักข้างในหัวใจ ของฉันมันคงยิ่งใหญ่ จะเธอทูลเธอไว้ ให้เป็นหนึ่งเดียวในหัวใจ นิรันดร์ แม้เพียงจะเจอ จะรู้ใจเธอได้ไง ว่าเธอจะเลือกใคร จะรักเราบ้างไหม ฉันเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจ เธอหรือเปล่า